สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่หน้าเนี่ย วัดอะไรนะ นี่วัดฝุ่นเนาะ วัดอะไรเนี่ย นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ถนนหนทางก็มีการปรับปรุงเนาะทุกคน ว่ารถเมล์เนาะ ด้านหน้าบ่าวมันก็เป็นป้ายรถเมล์นะทุกคน เขาทำใหม่ทุกคน สวยเลย รถเมล์ใหม่ด้วย รถเมล์ก็สวยมากเลยทุกคน ว้าว อลังการงานสร้าง นี่ มีการก่อสร้างเนาะ ป้ายรถเมล์ใหม่ กำลังมีการ ตอนนี้ช่วงก่อนเนาะยังไม่เสร็จทุกคน ตอนนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ นี่ป้ายรถเมล์สวย ป้ายรถเมล์เวียงจันทน์ ป้ายรถเมล์ใหม่ อู้ นี่ สวยมากเลย นี่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ประตูชัยแล้ว นี่ อันนี้เขาทำเสร็จแล้วเนี่ย นี่ไปนี่ก็แม่นแล้วเนี่ย ว้าว พญานาคเหรอ นี่ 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 สวยหรูหราเลย ตัวสิ่งแถวนั้น นี่ กำลังรถข้ามไปฝั่งนั้น มากับเพื่อนนะ นี่ นี่ก็ทำเจาะ นี่ยังไม่เสร็จเลย เพื่อถนน นี่ก็เป็นที่ล้างรถนะ ຂ້າມໄປຢ່າງນັ້ນນີ້ ກຳລັງມີການກໍ່ສ້າງເຮັດທໍ່ລະບາຍນ້ຳ ທໍ່ລະບາຍ.
ແຕ່ໄວ້ຂ້າມນີ້ຫວາ?
ຂ້າມຢ່າງນີ້ໄປກໍໄດ້. ບໍ່ມີລົດບໍ່? ອ້າວ ມີລົດຢູ່ ຖອຍ ຖອຍ ມີລົດ ມີລົດ ຖອຍມາກັນ. ມີລົດ ຄ່ອຍໄປ. ນີ້ ເຂົາກຳລັງສ້າງທາງ. ລົດຫຼາຍແທ້. ລົດ ລົດ ເອົາໄປເລີຍ. ລົດຫຼາຍ. ມາ ມາ. ແຍກທາງ ນີ້ມີການປັບປຸງທໍ່ນ້ຳ ທໍ່ລະບາຍນ້ຳ ຕົວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນີ້ ນີ້ສວຍເລີຍ ທາງເດີນ. ທາງເທົ້າເດີນ.
ໂອ້ ຊິຮອດປະຕູໄຊແລ້ວເນາະ.
ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍວ່າຊັ້ນ. ມາກັບເພື່ອນ ມາກັບເພື່ອນນະ ມາສອງຄົນນະ. ໂອ້
ໄປ ໄປ ໄປ
<laughs> ว้าว อันนี้ออกมาประตูไซแล้วทุกคน การปรับปรุงเนาะก็ ปรับปรุงอยู่นะทุกคนถนนอยู่เวียงจันทน์ กำลังทำท่อเนาะ ใกล้กับตลาดเช้า นี่ก็ประตูไส้แล้ว มากันสองคน โอ้พระ จั่ว จั่วเต็มรถ สองแถว รถโดยสาร
มากับบ่าวคำมวลนะครับจังหวะนี้
สบายดี
บ่าวคำมวล เอ้ยติด
ฝากติดตามช่องเด้อ ฮอดสวนละ นี่สวนประตูไซ สวยงามเนี่ย มีหญ้ามีหยังเนี่ย สวนประตูไซเด้อทุกคน ได้มากะ มาถ่าย รูปใดนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้มาเนาะก็เชิญชวนเนาะมาเที่ยวได้เนาะ เวียงจันทน์ทุกคน อันนี้ก็ประตูไซแล้วทุกคน เพราะมันเดินมาแต่ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะทุกคน เดินมาจนมาถึง ตรงนี้แล้วทุกคนก็ไกลอยู่นะ ถ้าใครไม่เดิน <laughs> ก็นั่งรถมาได้นะ ผมว่าออกกำลังกาย เดินมานี่ถึงแล้ว
ตอนนี้ก็มากับ บ่าวคำมวลนะครับ ชาแนล
สัญลักษณ์เลย
บ่าวคำมวล
โอ้โห อลังการ เมืองลาวก็ อันนั้นทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้บางมันก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบาย ประตูไซ เวียงจันทน์